ทางเลือกที่สำคัญที่สุด ทางเลือกที่สำคัญที่สุด จะมีประโยชน์อะไรแก่คนคนหนึ่ง ถ้าเขาได้โลกทั้งโลก แต่สูญเสียจิตวิญญาณของตนเองไป มาระโก แปดนาฬิกาสามสิบหกนาที หนึ่ง คุณมีสองทางเลือกให้เลือก หนึ่ง สวรรค์ ให้ทุกคนดื่มน้ำแห่งชีวิตอย่างอิสระ วิวรณ์ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที สอง นรก ที่ซึ่งแมลงของมันไม่มีวันตาย และไฟก็ไม่ดับ มาระโก เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที เลือกชีวิตที่คุณและลูกหลานของคุณจะมีชีวิตอยู่ เฉลยธรรมบัญญัติ สามสิบต่อสิบเก้า ทำไมคุณถึงอยากตาย เอเสเคียล สามสิบสามต่อสิบเอ็ด ผู้ที่ได้รับการอภัยบาปจะได้ไปสวรรค์ ใครก็ตามที่บาปไม่ได้รับการอภัยจะถูกโยนลงไปในบึงไฟ การไปโบสถ์การทำความดีเงินหรืออำนาจไม่สามารถช่วยคุณได้ ตอนนี้คุณมีทางเลือกอะไรบ้าง คุณต้องเลือกสวรรค์และไม่ลงนรก บาปของคุณได้รับการอภัยแล้วโดยพระโลหิตของพระเจ้า สอง พระเจ้าเองทรงเป็นผู้เสียสละและเตรียมทางสู่สวรรค์ เราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตอันมีค่าของพระองค์ โคโลสีหนึ่งนาฬิกาสิบสี่นาที บาปทั้งในอดีต ปัจจุบันและในอนาคตของคุณได้รับการอภัยโดยพระโลหิตของพระเยซู สาม การเลือกสวรรค์นั้นง่ายมาก การฟื้นคืนชีพคุณเชื่อสิ่งนี้ไหม ยอห์น สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีลบยี่สิบหก ยอมรับพระเยซูผู้ฟื้นคืนพระชนม์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณและเลือกสวรรค์ ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ข้าพระองค์เป็นคนบาป พระเจ้าเสด็จมาบนโลกนี้ในเนื้อหนัง หลั่งเลือด และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ฉันรู้ว่าพระองค์ทรงถูกฝังและฟื้นคืนพระชนม์ และบาปทั้งหมดของฉันได้รับการอภัยแล้ว ตอนนี้ฉันเชื่อในพระเยซูว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของฉัน โปรดเข้ามาหาฉัน และช่วยฉันด้วย ขอบคุณที่ช่วยฉันจากนรกฉันอธิษฐานในนามของพระเยซูสาธุ